ความลับเรื่องจริงน่ารู้เกี่ยวกับจอยบอยจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับจอยบอยในเรื่องวันพีชปัจจุบันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะมีความสำคัญต่อเรื่องมากๆเลย แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับมันเป็นแบบว่าตัวละครที่โคตรจะมีความลับเลยในตอนแรก และปัจจุบันนี้มีการเปิดเผยความจริงของเขามาหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีจุดเชื่อมโยงที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย วันนี้ก็เลยนำเสนอนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับจอยบอยที่มีการเปิดเผยมาในเรื่องวันพีชและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เรื่องแรกนะครับสำหรับจอยบอยนั้นถึงแม้นะครับจะเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยของเรื่องวันพีชแต่นะครับถ้ามีการพูดถึงนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีการพูดถึงครั้งแรกในมังงะวันพีชในตอนที่ 628 นะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยนิโคโรบินอยู่ที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับแล้วก็ได้ไปพบข้อความนะครับโดยได้มีการพูดถึงนะครับหรือว่าเกริ่นถึงจอยบอยครั้งนั้นเป็นครั้งแรก โดยเป็นตอนที่โรบินนั้นเข้าไปในป่าแห่งท้องทะเลลึกนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้อ่านโพนิกิฟซึ่งในโพนิกิฟนั้นนะครับได้มีการเขียนจดหมายขอโทษเอาไว้นะครับและเราก็ได้รู้จักจอยบอยในตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลย โดยเนื้อความนั้นก็ feel แบบว่านั้นจอยบอยนะครับกำลังขอโทษใครสักคนหนึ่งซึ่งในภายหลังเราก็มารู้แหละครับว่าจอยบอยนั้นได้ขอโทษนะครับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกในยุคสมัยของตนเอง ไปต่อที่เรื่องที่2นะครับตำนานจอยบอยที่เมื่อก่อนนั้นไม่ใช่จอยบอยนะแต่เป็นโจอี้บอยหากใครจำกันได้นะครับตอนที่มังงะวันพีซเนี่ยออกมาแบบแปลไทยใหม่ๆเลยนะครับโดยในตอนนั้นนะครับออกในซีคิดนะครับได้มีการแปลชื่อนะครับจอยบอยเป็นโจอี้บอยนะครับแต่ก็ภายหลังนะครับก็มีการแก้ไขนะครับในฉบับรวมเล่มให้กลายเป็นจอยบอยอย่างที่เรารู้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ถือได้ว่านะครับจากเทพตำนานผู้ปลดปล่อยนะครับเกือบได้กลายไปเป็นนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังของประเทศไทยแล้วนะครับถึงร้ายก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะ ไปต่อที่เรื่องที่3นะครับจอยบอยนั้นเนี่ยก็คือเทพนิกะนะครับก็คือผู้กินพลังผลปีศาจสายโซออนอย่างผลนิกะที่ลูฟี่กินอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นแหละครับโดยจอยบอยคนเก่านั้นเป็นเทพในตำนานนะครับเทพแห่งการปลดปล่อยด้วยเหล่าทาสนั้นนะครับต่างเทิดทูนนะครับในตัวของเทพนิกะมากๆเลยเพราะพวกเขาเชื่อแหละครับว่าเทพนิกะนั้นนะครับจะเป็นผู้ปลดปล่อยเขานะครับจากความเป็นทาสหรือแม้กระทั่งนะครับเผ่าคนยักษ์เองยังมีเทพนิกะนะครับเป็นตำนานของตนเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเทพนิกะนั้นก็เป็นจอยบอยนะครับถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเลย เพราะเท่ากับว่านะครับจอยบอยคนใหม่นั้นก็คือลูฟี่นั่นเองเนื่องจากว่าลูฟี่นั้นเป็นผู้ครอบครองพลังผลปีศาจนิกะนะครับที่เป็นเทพตำนานของเหล่าทาสแล้วก็เป็นต่อที่เรื่องที่4นะครับจอยบอยนั้นเนี่ยเป็นคนนะครับที่มาจากช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าหรือเมื่อ 800 ปีที่แล้ว โดยจอยบอยนั้นนะครับเคยแบบว่าทำความผิดบางสิ่งบางอย่างแล้วกันนะครับแล้วก็ไปขอโทษกับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกที่เขานั้นทำไม่สำเร็จ โดยจอยบอยในตอนนั้นมีความฝันนะครับต้องการให้มนุษย์เงือกและมนุษย์นั้นอยู่ร่วมกันได้นะครับแต่แน่นอนแหละว่าภารกิจของเขาไม่สำเร็จนะครับก็เลยเป็นการขอโทษกันนะครับจึงทำให้เป็นจุดเชื่อมโยงนะครับให้เวียนกลับมาในยุคสมัยนี้อีกครั้ง แล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่5นะครับจุดยืนยันนะครับว่าจอยบอยนั้นมีความสำคัญต่อเรื่องแน่นอน เพราะตอนที่โกดีโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทล แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาไปถึงแล้วนะครับเขากลับได้รู้ความจริงว่าเขานั้นไปก่อนเวลา ตอนที่เขาไปนั้นยังไม่ใช่ยุคสมัยของเขานะครับเล่นเอาโรเจอร์นั้นถึงกับหัวเราะออกมานะครับแล้วก็รู้สึกอิจฉานะครับในตัวของจอยบอยคนใหม่ เป็นเพราะว่านะครับเขามาก่อนเวลาอันควรนะครับมันยังไม่ถึงในยุคสมัยเขาเลยเป็นจุดเชื่อมโยงว่าทำไมโรเจอร์นั้นจะต้องนะครับมีลูกของตนเองนะครับเพราะว่าคาดหวังว่าลูกของตัวเองนั้นจะเป็น New จอยบอยหรือนะครับสร้างยุคสมัยโจรสลัดใหม่มา เป็นเพราะว่าต้องการให้โจรสลัดหน้าใหม่นั้นนะครับเป็น New จอยบอยนั่นแหละในการสานฝันสุดท้ายนะครับของโลกวันพีซแล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่6นะครับกับจุดเชื่อมโยงกันนะครับกับสิ่งมีชีวิตแล้วก็หุ่นยนต์นะครับที่มีความเชื่อมโยงกับจอยบอยโดยเราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับตอนที่ช้างสุนิชานั้นเนี่ยก็คือมานะครับในมังงะวันพีชในตอนที่ 1043 นะครับซึ่งในตอนนั้นช้างสุนิชาก็บอกแล้วครับว่าจอยบอยกลับมาแล้วนะครับและภาพก็ตัดไปที่ร่างของลูฟี่นะครับก็เราก็รู้ว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพนิกะนะครับเป็น New จอยบอยหรืออย่างมังงะวันพีชในตอนที่ 1111 นะครับก็คือเป็นการตื่นขึ้นของหุ่นยนต์โบราณที่หลับไหลมานานนะครับนับร้อยปีนะครับซึ่งหุ่นยนต์โบราณนั้นตื่นขึ้นด้วยพลังงานนะครับของจอยบอยก็คือของลูฟี่เทพนิกานี่แหละโดยตื่นขึ้นมาปั๊บนะครับก็ได้มีการขอโทษในตัวของจอยบอยในทันทีนะครับซึ่งถือได้ว่าสำคัญเลยนะเท่ากับว่านะครับสองสิ่งนี้นะครับมีจุดเชื่อมโยงกับจอยบอยนะครับเผลอๆเป็นสิ่งที่มานะครับตั้งแต่ช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าหรือเมื่อกว่า800 ปีก่อนแล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่7นะครับสำหรับจุดเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับหมวกฟางใบยักษ์หากใครจำกันได้นะครับณภาคงานประชุมริเวอรี่เราจะเห็นว่าในเมริจัวนั้นจะมีหมวกฟางใบยักษ์อยู่นะครับซึ่งก็จะคล้ายนะครับกับหมวกฟางของโรเจอร์ที่มอบไปกับแชงค์แชงค์มอบไปกับลูฟี่นะครับหรือนี่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าหมวกฟางใบยักษ์นี้เคยเป็นของนะครับทางด้านจอยบอยมาก่อนหรือเปล่านะครับเพราะแน่นอนว่าจอยบอยนั้นเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เคยสร้างปัญหาให้กับฝั่งรัฐบาลโลกมาก่อนนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลยที่หมวกฟางใบยักษ์นั้นจะเคยเป็นของจอยบอยนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับการที่นะครับเทพนิกะหรือว่าจอยบอยนั้นเป็นตำนานนะครับของเผ่าคนยักษ์นะครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าจอยบอยนั้นจะเป็นคนยักษ์มาก่อนแล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่8นะครับความพ่ายแพ้ของจอยบอยเป็นสิ่งที่ทำให้ก่อกำเนิดฝั่งรัฐบาลโลกเพราะว่าได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าหลังจากที่จอยบอยนั้นได้พ่ายแพ้ไปหลังจากนั้นนะครับ20อาณาจักรได้มีการก่อร่างสร้างตนขึ้นมานะครับแล้วก็อาณาจักรพวกเนี้ยที่เป็น20อาณาจักรนะครับก็ขึ้นไปเป็นเผ่ามังกรฟ้านะครับและก็เกิดเป็นฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งแน่นอนว่าเป็นจุดที่สำคัญเท่ากับว่านะครับเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าจอยบอยนั้นเป็นศัตรูที่แท้จริงนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกมาโดยตลอดเลยนะครับเพียงแค่ว่าเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นพยายามปกปิดนะครับไม่ให้คนทั้งโลกนั้นได้รับรู้และไปต่อที่เรื่องที่9นะครับความน่ากลัวของจอยบอยถึงขนาดที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามเปลี่ยนชื่อนะครับพลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับก็อย่างผลที่เราทราบแหละครับว่าอย่างผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะของลูฟี่นะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็เปลี่ยนไปเลยนะครับจากผลปีศาจสายโซออนเปลี่ยนเป็นพารามิเซียนะครับแล้วก็เป็นผลโกมุโกมุผลยางยืดแทนนะครับเพื่อไม่ให้คนนั้นเนี่ยเข้าถึงพลังผลปีศาจนี้หรือได้พลังผลปีศาจนี้ไปนะครับจะไม่ได้ศึกษาข้อมูลต่อนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นหวาดกลัวผู้ใช้พลังผลปีศาจนี้จะทำให้พลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมโยง ตอนที่จอยบอย peak ๆนั้นเขาทำให้พลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นนะครับและเกือบชนะฝั่งรัฐบาลโลกมาแล้ว แล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายนะครับเหตุผลที่โอเด้งนั้นกลับมาที่วาโนะเป็นเพราะว่าเขานั้นรู้ว่าจอยบอยจะกลับมาที่ประเทศนี้อีก 20 ปีข้างหน้านะครับจึงทำให้เขานั้นได้เล่าเรื่องราวตรงนี้นะครับให้กับผู้ติดตามของเขานะครับกล่าวปอกดาบแดงนะครับและในท้ายที่สุดนะครับโอเด้งนั้นเนี่ยก็คือต้องยอมสละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นไปต่อในอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้า เพื่อไปช่วยเหลือนะครับในตัวของจอยบอยคนใหม่เพื่อทำการเปิดประเทศ ซึ่งในท้ายที่สุดก็อย่างที่เรารู้แหละครับว่าลูฟี่ก็คือจอยบอยคนใหม่นะครับซึ่งลูกชายของโอเด้งนะครับอย่างโมโนสุเกะนั้นก็จะสานต่อนะครับเจตจำนงของพ่อตนเองนะครับแต่นะครับพอไปไปมาๆแล้วโมโมนั้นก็ตัดสินใจแหละครับว่ายังไม่เปิดประเทศในตอนนี้ก่อนนะครับก็รอเวลาที่เหมาะที่สมควรนะครับแต่อย่างน้อยๆเราก็รู้แล้วแหละครับว่าเดี๋ยวมีการเปิดประเทศแน่นอนนะครับเพราะรอการมาของจอยบอยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 ความลับเรื่องจริงนะครับเกี่ยวกับจอยบอยที่มีการเปิดเผยมาแล้วนะครับในเรื่องวันพีซนะครับเพราะในช่วงท้ายๆของวันพีซเนี่ยจอยบอยจะเป็นตัวละครที่โคตรจะสำคัญเลยนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเบาะแสต่างๆและกันที่อาจารย์โอดานั้นได้มาเชื่อมโยงกันนะครับว่าความสำคัญของจอยบอยนั่นคืออะไรจอยบอยเป็นอะไรนะครับซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงกับลูฟี่ผู้ที่เป็นพระเอกของเรื่องนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับรู้ไว้เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะครับที่ผมได้นำเสนอในคลิปนี้และทุกคนมีความเห็นกันบ้างครับคิดว่าจอยบอยนั้นนะครับอย่างลูฟี่เนี่ยจะสามารถสร้างอะไรนะครับที่เป็นปาฏิหาริย์แก่โลกวันพีชได้บ้างหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ